สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นวันที่พักผ่อนนะครับ ค่ายปิดนะครับ ก็เลยอยากมาเล่นเกมนะครับ กับคุณพ่อของผมนะครับหน้าตาคือ <laughs> แสนใช่เดี๋ยว <laughs> แล้วก็พี่กาหลงนะครับเทรนเนอร์ที่ค่ายนะครับ คนไหนนะครับ เล่นเกมคนไหนทำได้ดีกว่านะครับ ก็จะได้ตังค์ไปห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้นะครับ ง่ายๆเลย แค่พูดคำง่ายๆครับ ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีแค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ ใครพูดได้ดีกว่า
ได้ครับ
รับไปเลยห้าร้อยบาทครับหนึ่งสองสาม
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
โอ้น้ำลายเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมหนึ่งสองสาม
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
โอ้ยน้ำลายโอ้ยเหี้ยนี่
แม่นเลย
เอ้ยเอาไหม
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
อย่านั้นมาชิดใกล้หินแก้ฝี
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
อย่านั้นมาชิดใกล้ชิดแก้ฝี
อย่าดัดบอชิดแก้หิด
อย่านั้นมาชิดแก้หินแก้ฝี
เออ
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
อย่านั้นมาชิดแก้หินแก้ฝี
โอ้โห
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
อย่านั้นมาชิดแก้ชิดแก้ฝี
อย่าดัด
เอา
มึงจะ
เอามาตีผมทำไม
โอ้ตัดสินยังไม่ได้ครับ
มึงอย่า พ่อลงสิ
เอาไหมเอาอีกลูกคนละรอบอีกคนละรอบนะ ตั้งใจอันนี้ดีนะ เมื่อกี้สูสีกันมากเลยไม่รู้จะให้ใครเนี่ย
ครับครับ ครับ
สูสีกันมากเลย อีกรอบเดียวครับ
อย่านั้นมาชิดใกล้ชิดใกล้ฝี
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
เออ นี่จะดีกว่านะดีกว่าภาษีดีกว่า อีกรอบหนึง
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
อย่านั้นมาชิดใกล้หิดใกล้ฝี
มอบได้แล้ว มอบได้แล้ว มอบได้แล้วรางวัลมอบได้แล้ว
ตัดสินใจยากเลย
อีกรอบไหมอีกรอบอีกรอบไหม
เอาเลย เอา
อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนเริ่มเดี๋ยวตั้งก่อนเลยเริ่ม
หนึ่งสองสาม
อย่านั้นมาชิดใกล้ชิดใกล้ฝี
อย่าดัดบอชิดแก้หิดแก้ฝี
เอาเอาเอาพอจะแล้ว
เย้
วันนี้ผมมีคำอยู่ห้าคำจะให้พี่กับพี่หลงพูดแข่งกันนะครับ ใครพูดถูก ใครพูดชัด เยอะที่สุด
อ่า
รับไปเลย นี่ครับเงิน
โอ้พันหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งพันบาทครับ
อ่าได้เลย
นะครับ
อ่า
ได้เลยได้เลย
อ่าเราเริ่มกันเลยนะครับ
อ่าคนไหนพูดก่อนคนไหนพูดก่อน
คำแรก
ไหนพูดก่อนเอา
อ่า เดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกให้ครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกให้นะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจับขึ้นมาคำแรกก่อนนะครับ
อ่า
คำแรกผมจะเป็นคนจับเองนะครับคำแรกคือคำนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับคำแรกคือคำนี้ครับ
ทำอะไรอ่ะทำอะไร พูดเร็วครับพูดเร็วหรือพูดสั้นอ่านช้า
หุง หุงอุ่นตุนต้มนึ่งนะครับ ให้พูดให้เร็วๆนะครับ
หุงอุ่น เดี๋ยวขอขอดูอยู่นะครับ
อ่าครับ อ่าอ่าให้ดูให้ดูครับ
อ่า
ให้พี่หลงดูด้วยครับ อ่า
ต้องเร็วนะไหมเร็วด้วยใช่ไหม
ต้องเร็วด้วยครับ
ช้าไม่ได้ใช่ไหม
ต้องเร็วชัดชัดเจนนะครับ
โอเค
จะให้พูด
อ่า
โอเค
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว อ่า ได้แล้วเอากลับขึ้นมาครับ อ่า คนที่พูดคนแรกนะครับ ให้เป็นพี่แสนชัยเลยนะครับเจ้าของค่ายเรา
อ่า
โอเคครับคำแรกครับ พี่แสนชัยมา
หุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
โอเค พี่หลง
หงอึนตุนต้มนึ่ง
โอเค พี่หลงแพ้ไปนะครับ
เอาแพ้แล้วเหรอ
ไม่ชัด คะแนนแรกเป็นของพี่แสนชัย
หนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้วนะ ผมได้ชนะหนึ่ง
เอา
อ่
แล้วนะ
โอเค โอเค
า พี่แสนชัยชนะไปหนึ่งแล้วนะครับ
เออ
เอา
อ่า โอเค
อีกสองอันไว้
คำที่สองครับ เป็นคำนี้ครับ โอเค เดี๋ยวให้พี่แสนชัยดูครับคำว่า ระนอง ระยอง ยะลา
โอเค
ละนองละละนองละยองละยา โอเคมา
อ่า
เอาละเอาละขนาดซ้อมยังไม่ถูกนะครับ อ่า โอเค พร้อมแล้ว พี่แสนชัยครับไป
ละนองละยองละยา
เอา
ระนองระรองละละ
เอามายังยังไม่มีใครถูกครับ พี่แสนชัยครับ
เอาเอา เอาเอา
ระนองระยองยะลา
เอา
ระยองระนองยะลา
เอาเอาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้พี่หลง
ระนองระยองยะลา
เอา
ระนองระยองยะลา
เอายังยังยังพี่แสนนะยังไม่ยอม
ระนองระยองนี้
เอาไปเอาแล้ว
ระนองระยองยะลา
เอาพี่แสนใจแพ้ไปครับเกมนี้
เอา
อ่า
เอาเอา
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง
เอา
โอเค
เสร็จ
คำต่อไปครับ
เสร็จเสร็จ
ก็เสมอกันนะครับสูสีสูสี
เอา เอา เอาเอา
คำต่อไปครับเป็นคำนี้ครับ อ่าคำนี้ครับ หมูหมึกกุ้ง อ่า ให้พี่หลงดูด้วยครับ
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
พร้อมแล้วพี่หลงครับไป
หมูหมึกกุ้ง
เอา
โอ้ยช้า หมูหมึกกุ้ง
เอาเร็วกว่านี้
หมูหมึกกุ้ง
เอาอยากได้อยู่
หมูหมึกกุ้ง
เอาอยากได้ครับ
หมูหมึกกุ้ง
เอา
หมูหมึกกุ้ง
เอา
หมูหมึกกุ้ง
เร็ว
หมูหมึกกุ้ง
เร็ว
หมูหมึกกุ้ง
เอาเร็ว
หมูหมึกกุ้ง
โอเค พี่หลงแพ้เมื่อกี้พี่พี่หลงพูดผิด
อะ
โอเค ตอนนี้พี่แสนชัยนำอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับ
เออเออ
อ่า
สองต่อหนึ่ง
เอาผมอีกคำเดียวชนะเลยนะเนี่ย
อ่าคำต่อไปพูดเร็วๆนะครับ
ได้ได้ได้
พูดเร็วๆนะครับคำต่อไปคือคำนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ ให้กล้องจับก่อน
คำอะไรครับ
แป๊บหนึ่งอาเฮียหลีอาหลีเฮียนะครับ อ่าโอเคอ่าให้ดูก่อนครับ
อาฮีอาหลีอาหลีเฮีย
อ่าโอเคขวาครับ ไว้พูดเร็วๆนะครับพูดเร็วๆกล้องจับไปที่ใครคนนั้นพูดนะครับ
เร็วใช่ไหม เร็วใช่ไหม
ไปเริ่ม
อาเฮียหลีหลีฮีหลี
อย่าเลียผิดแล้วกัน
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
เอาพี่แสนชัยชนะครับสามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่ง
เออ เออ เออสามต่อหนึ่งเหรอ
สามต่อหนึ่ง
มันยังจบเลยดิคุณ
ยังครับ มันมีอีกหนึ่งคำมีอีกหนึ่งคำเอาให้ครบครับ
เอาเอาให้ครบใช่ไหม
เอาให้ครบอ่าอย่าเราอย่ายอมเราอย่ายอมอย่าแพ้ขาดอ่าสู้จนถึงที่สุดคำสุดท้ายครับ
โอเคโอเค ยกสุดท้ายใครได้ชนะนะ
คำสุดท้ายคำนี้นะครับ
คำสุดท้ายใครได้ชนะเลย
อ่าอ่า
อ่าคำสุดท้ายคำนี้ครับ เด็กเล่นเหล็กดัด โอเค ให้ดูกันครับ ให้ดูกัน
เด็ก เด็กเล่นเหล็ก
เด็กเล่นเหล็ก
เด็กเล่นเหล็กดัด
เหล็กดัด
อ่า
อ่า
เด็กเล่น
โอเค
อ่า
พร้อมนะครับ กล้องจับที่ใครคนนั้นพูดเป็นคนแรกนะครับ พร้อมแล้วไป
เด็กเล่นเหล็กดัด
เอา
เด็กเล่นเหล็กดัด
เอาได้อยู่ เอาให้
เด็กเล่นเหล็กดัด
เด็กเล่นได้รัด
โอเค พี่แสนใจชนะสี่หนึ่งครับ โอ้
มา
อืม
เฮ้ยพันหนึ่ง
โอเคครับ
ตามตาม
นี่ครับพี่แสนชัยรับไปหนึ่งพันบาทครับ นี่คือแชมเปี้ยนของเราครับ
ไปฝึกมาใหม่ไปไปฝึกมาใหม่ไปเรียนภาษาไทยมาใหม่ไป
โอ้